สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Notebook Spec ทุกท่านนะฮะวันนี้มาพบกับแอดมินก็อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้แน่นอนนะฮะเบิกฤกษ์ปีใหม่นะครับสำหรับคนที่เรียกว่ากำลังมองหาคอมพิวเตอร์ หรือว่าอยากได้ พี ซี สักเครื่องหนึ่งในงบประมาณที่ไม่สูงเกินไปนัก และยิ่ง ซี พี ยู Intel นะครับออก Gen สิบสอง มาใหม่เนี่ยแอดมินก็ก็เลยอยากจะมาจัดสเปคให้กับเพื่อนๆได้ชมกันครับสำหรับในครั้งนี้นะฮะแอดมินก็มาที่เซียร์รังสิตนะครับมาเพื่อจัดสเปคในงบประมาณ สองหมื่น บาทนะครับเพื่อให้หลายๆคนนะครับมีแนวทางในการที่จะจัดสเปคคอมหรือประกอบคอมสำหรับการเล่นเกม จะบวกจะลบเนี่ยขึ้นอยู่กับราคาหน้าตลาดอีกทีหนึ่งนะแต่แอดมินก็มีในใจมาแล้วแหละว่าเป็นสเปคอะไรนะครับส่วนจะเป็นร้านใดบ้างและแต่ละร้านจัดสเปคมาให้อย่างไรในงบประมาณ สองหมื่น บาทไปติดตามชมกันเลยครับ โอเค อีกร้านหนึ่งนะฮะที่เรามาในวันนี้นะครับนั่นคือ เอ ซี อี by ไอ ที City นั่นเองนะครับหรือว่าใครจะเรียก S เรียก เอ ซี อี อะไรก็ตามแต่นะครับอันนี้ก็เข้าใจว่าเป็นแบรนด์เดียวกันนะครับตรงนี้เป็นชั้นสองนะแล้วคุณเดินเข้ามา เกือบจะด้านหน้าเลยนะครับผมถ้าใครเดินมาตลาดนัดข้างหน้าเนี่ยเดินขึ้นมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็มาเซตกับราคาประมาณ สองหมื่น บาทที่มันก็มาหาให้ดูนะครับก็เรียกได้ว่าจัดมาสเปคค่อนข้างดีทีเดียวแต่ว่าสเปคอะไรราคาเท่าไหร่รวมแล้วเดี๋ยวเราไปดูในร้านกันครับ อ่า ทางด้านขวาของมินก็นะครับจะเห็นกันแล้วว่ามีชุดคอมที่จัดเซตเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวสเปคคอมที่ได้มานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเดียวว่ามีสเปคอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นกับ ซี พี ยู นะครับ Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะตรงนี้ความเร็วนะครับอยู่ที่ประมาณสี่กิกกว่าในการ boost นะครับตอบโจทย์การใช้งานไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการดูหนังนะหรือว่าการทำงานนะครับโดยเฉพาะยิ่งคนที่จะเริ่มกับการเป็นยูทูบเบอร์นะครับหรือว่าตกแต่งภาพง่ายๆหรือว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอแบบเริ่มต้นเนี่ยสบายครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดพัน นิดๆเท่านั้นเองนะครับซึ่ง ก่อนก่อนนะฮะคุณซื้อ Core ไอ สาม นะตัวเริ่มต้นก็เกือบ สี่พัน แล้วนะครับเพิ่มอีกหลายพันเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เยอะมากคุณก็ได้ Core ไอ ห้า แล้วนะครับผมเรื่อง Core เทรดก็เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะถัดมาเป็นแรมนะครับ ดี ดี อาร์ สี่ สามสองศูนย์ศูนย์ จากทาง Kingston นั่นเองนะครับสนนราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่จริงก็สเปคตอนนี้อยากจะเชียร์ ดี ดี อาร์ ห้า นะแต่ว่าแรมกับตัวเมนบอร์ด ดี ดี อาร์ ห้า ราคายังค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกับที่แอดมินก็เคยจัดไปให้นะครับสเปคก็ว่าที่ สี่หมื่น ห้าหมื่น กันอยู่แล้วนะฮะถัดมานะครับเมนบอร์ดนี่ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอช ทู เอช นะครับ ตัวนี้ใช้ ดี ดี อาร์ สี่ เขาระบุไปเลยว่า ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ สามพัน นิดๆเท่านั้นเองนะฮะ แต่ว่าคุณจะใช้ได้แบบคล่องตัวเลยทีเดียวนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่านอกเหนือจากตัว ซี พี ยู ที่คุณใช้เป็นแบบใช้สำหรับ Intel Gen สิบสอง ได้นะครับ แอล จี เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ย ภาคจ่ายไฟมาก็ไม่น้อยเลยนะครับ แถมยังมีสล็อตที่เป็น พี ซี Express เอ็กซ์ สิบหก มาให้ แล้วก็มีช่อง เอ็ม ดอท ทู มาด้วย ซึ่งถ้าเป็น H Series เนี่ยคงต้องบอกว่าคุณจะไม่ค่อยได้นะครับ ในส่วนของ เอ็ม ทู สล็อตมาเท่าไหร่นะ อันนี้ สามพัน นิดๆคุณได้มาแล้วนะครับผม อ่ะ ถัดมาครับ เพื่อให้การเล่นเกมได้นะครับ ตัวนี้การ์ดจอ Zotac GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะฮะ ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นของใครๆเลย ถ้าคุณงบน้อย คุณจะเล่นเกม Dota ทู นะครับ Battlefield นะครับแค่ตั้ง Resolution กับความละเอียด detail อะไรต่างๆให้มันน้อยลงนะครับ คุณก็สามารถเล่นได้แล้ว และเพื่อให้การใช้งานนะครับ ครบเครื่องก็ต้องมี power supply นะครับ ตรงนี้เป็น Atom วี ห้าสิบ จากทาง Antec นะครับ ราคาประมาณ หนึ่งพัน นิดๆเท่านั้นเองนะฮะ สเปคนี้คุณสามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับ สำหรับการจ่ายไฟอยู่ที่บวก สิบสอง โวลต์นะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดแปด แอมป์ ห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดหก และที่สำคัญนะฮะ ราคาจัดมาให้คุ้มค่านะครับ แล้วก็ขนาดไซส์ของตัว body ไม่ใหญ่นะครับ และเท่าที่ดูเนี่ยคุณได้ แปด pin นะครับ ที่เป็น หกบวกสอง pin อ่ะ สองชุดเลยนะครับ ตรงนี้คุณสามารถใช้งานกับการ์ดจอนะครับ ระดับ จี ที เอ็กซ์ ได้อย่างสบายๆครับ อ่ะ อันนี้เขารวมมาให้แล้ว อ่ะ ลืมเรื่องเคสนะฮะ เคสก็มีหลายรุ่นเหมือนกันนะครับ ความจริงก็เลือกได้ตามที่สะดวกนะครับ ตัวนี้ถ้าอย่างตัวนี้นะครับ เขาบอกว่ามีสี่พัดลมนะ คุณสามารถพัดลมด้านหน้า มีพัดลมด้านหน้าด้านหลังนะครับ หรือว่าถ้าเน้นประหยัดเลยนะฮะ ด้านทางด้านนี้นะครับ ก็จะมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น อันนี้แล้วแต่นะฮะ อันนี้แอดมินก็ไม่ได้ fix ไว้ให้นะครับ สำหรับใครชอบแบบไหนก็เซตไปนะครับ สนนราคารวมนะครับ ที่ตั้งเอาไว้แล้วก็เขาจัดมาให้เนี่ย เขาบอกว่าอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทถ้วนๆเลยนะครับ ถ้าดูตามราคานะ สองหมื่นหกพัน บาทกลมๆเลยนะฮะ เลขนี้ถือว่าไม่ได้แรงเลยนะครับ กับคนที่ต้องการจะเล่น Intel Gen สิบสอง นะครับผม โอเค วันนี้ก็สำหรับในส่วนของร้าน เอ ซี อี หรือร้าน S นะครับ by T City ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันดีกว่านะครับ ว่าเขาเซตอะไรไว้ให้บ้างครับ ไปดูกันมาเห็นแอดมินก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะที่เราเข้ามาเราก็เปลี่ยนร้านไปเรื่อยนะ แต่ว่าร้านเนี้ยเดินเข้ามาแล้วสะดุดตาจริง เพราะว่าถ้าอย่างที่เห็นนะครับ การ์ดจอเขาเพียบเลย ตรงด้านหลังแอดมินก็นะครับ แล้วก็มีให้เลือกตั้งแต่ GeForce นะ จี ที สองหนึ่งศูนย์ ก็ยังมีนะ แอบเห็นอยู่ คือใครที่อยากได้การ์ดจอแล้วแบบนึกว่า เอ้ย อยากจะได้รุ่นนั้นรุ่นนี้ที่มัน มีตัวเลือกหน่อยนะครับ เข้ามาที่นี่ได้ครับ ที่นี่คือ Banana ไอ ที นะครับ สาขาเซียร์รังสิตมาที่ชั้นสองนะครับ เดินเข้ามาตรงมาเรื่อยๆเลยนะ แล้วคุณจะเห็นตรงนี้อยู่ทางซ้ายมือใกล้กับบันไดเลื่อนตรงกลางนะครับผมอ่ะเมื่อสักครู่นะครับพี่อ่าแอดมินก็ให้ทางพี่ปอนนะครับเขาเป็นคนที่ดูแลจัดการนะครับที่ร้านนี้นะครับ จัดสเปคมาให้นะครับ ซึ่งก็จัดมาให้ในงบประมาณที่ถือว่าใกล้เคียงกับสเปคที่แอดมินก็วางเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็ราคาเนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆ นั่นคืออยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะ หลายคนที่อยากได้สเปคแบบเจ๋งๆ ราคานะใน Intel เจ็ดสิบสอง ราคาดีหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรุ่นนี้เลยนะครับผม ที่เขาเซตมาให้เป็น Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ สองจุดห้า กิก แล้วก็เป็น หก Core สิบสอง thread ใส่มาละเอียดยิบเลยนะ <laughs> ในนี้ แอดมินก็อ่านเอา <laughs> เอออ่ะ ราคาที่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็มีเมนบอร์ด ASUS Prime นะครับ แซด หกเก้าศูนย์ เอ็ม Plus นะฮะ ตัวนี้เป็น แอล จี เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็คือ เจ็ดพัน บาท แต่คุณได้ แซด หกเก้าศูนย์ เลยนะ คือคุณจะอัปเกรดไปเป็น ไอ เจ็ด ไอ เก้า ก็ได้นะครับผม แล้วก็แรมนะครับ เป็น ดี ดี อาร์ สี่ สิบหก กิกะไบต์ด้วยนะครับ ตัวนี้ โอ ซี พี ซี นะครับ อันนี้ของคุณต้นนะ <laughs> คุณเคยกันดี ราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบ กิกนะครับ เป็น เอส เอ็น Blue อ๋อ ไม่ใช่ดิ อันนี้แบบ Black ด้วยนะครับ เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี นะครับ ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ กิกก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้น แล้วก็มี power supply นะครับ เป็นของ Aerocool เจ็ดร้อย วัตต์ของ Superb นะครับ รุ่นนี้ หนึ่งพัน มีเคสนะครับ Dark Flash ตัวนี้ยังไม่คุ้นเหมือนกันนะครับ แต่ก็น่าจะเป็นเคส M Medium เอ ที เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ก็คือปกติเลยนะครับ Medium Tower ซึ่งราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท และหลายคนอาจจะรออยู่ว่า เฮ้ย จะใช้การ์ดจออะไร อันนี้ก็คงต้องบอกว่าเพื่อจะปรับให้มันลงตัวนะครับ กับราคาที่ทำราคาได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะเน้นในเรื่องของ ซี พี ยู แล้วก็ตัวสเปคของแรมเป็นหลักนะครับ วี จี เอ card เนี่ยเขาให้มาเป็น จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับสำหรับการเล่นเกมในเบื้องต้น ราคาประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ รวมแล้วอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับ Banana ไอ ที สาขาเซียงสิทธิ์นะครับ ชั้นสอง ถ้าในสเปคนี้นะครับ คุณอยากจะปรับบางส่วนเนี่ยแอดมินก็ก็มองว่า อาจจะเพิ่มในส่วนของ เอส เอส ดี ก็ไปก็ได้นะครับ ราคาจะเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทราวๆนี้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้การ์ดจอเนี่ย ก็แนะนำว่าอาจจะตัดแรมในส่วนของแรมเนี่ยออกเหลือประมาณสัก แปด กิกะไบต์นะครับ แล้วก็ไปเพิ่มการ์ดจอเอา แต่ราคามันก็จะอัพขึ้นมาอีกประมาณสักสองปลายๆราวๆนี้นะครับผม แต่ว่าถือว่าเป็นเซตที่ดีนะ เหมาะสมกับคนที่ใช้งานเริ่มต้นแล้วก็เล่นเกมเริ่มต้น เพราะคุณได้สเปค ซี พี ยู ที่แรงเลยทีเดียวนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Banana ไอ ที นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านอื่นกันต่อไปครับว่าเขาจัดสเปคอะไรให้เราบ้างนะครับ แล้วราคาเท่าไหร่ครับ โอเคครับเรามาพบกันกับที่นี่นะฮะเรามากันบ่อยมากๆเลยแล้วก็เขาก็จัดสเปคให้เราแบบจุใจทุกครั้งเลยนะครับสำหรับ Advice นะครับที่นี่ Advice สาขาเซียร์รังสิตอยู่ชั้นสามนะครับโซนตรงกลางเลยนะคุณจะเห็นได้อย่างเด่นตังงานนะฮะหน้าร้านยาวไปนู่นนะครับ ของเขาเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ มากี่รอบนะครับด้านหลังเนี่ย ไม่รู้เขาเอามาเติมยังไงนะการ์ดจอเต็มไปหมดเลยนะครับตั้งแต่ จี ที จี ที เอ็กซ์ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็บลาบลาบลานะฮะแอดมินก็อยากจะกวาดไปสักกองหนึ่งนะครับเอาไปแจกเพื่อนๆเนาะ ไม่ว่ากันนะอย่างนี้เดี๋ยวเรามาจัดสเปคกันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้เองก็ประมาณสัก สองหมื่น บาทเนี่ยลองมาดูกันว่าทาง Advice เขาจัดสเปคอะไรให้เรานะครับผมโอเคมาเริ่มกันที่ ซี พี ยู นะครับเขาใส่ Intel Core สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เอฟ มาให้นะรุ่นนี้ก็สี่ core แปด thread ใช้งานกันแบบสบายๆนะครับถ้าวางกันในแง่ของการใช้งานทั่วไปเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับใช้ในชีวิตประจำวันได้การเล่นเกมเบาๆได้แต่ แอดมินก็เคยทดสอบมาแล้วนะกับสเปคนี้ใช้กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับลื่นเลยนะฮะลื่นเลยจะมีแค่เพราะบางเกมนะครับที่เป็นในส่วนของเกม เอ เอ ที่หนักๆหน่อยนะครับอย่างเช่น Battlefield เนี่ยมันจะไปที่ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถือว่ามันก็ตอบโจทย์การใช้งานได้แล้วนะครับเมนบอร์ดเป็น Gigabyte นะครับ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอส ทู เอช นะรุ่นนี้ยอดนิยมเลยเพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นของใครๆได้แล้วก็มีตัวที่เป็น เอ็ม ทู มาให้ด้วยนะคุณสามารถใช้ เอส เอส ดี แบบ เอ็ม ทู มาได้นะครับถ้าในตระกูลของ เอช หก แล้วเนี่ยบางรุ่นนะครับคือเขามีทั้ง เอ็ม ทู และบางรุ่นก็จะไม่มีให้นะครับแล้วก็แรมก็จำกัดด้วยมีอยู่แค่สองแถวซึ่งทาง Gigabyte เนี่ยเขาจัดเซตนี้มานะครับในส่วนของเมนบอร์ด เอช หกหนึ่งศูนย์ ตัวนี้มาให้นะครับถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับผม เอส เอส ดี นะครับเป็นของ Apacer นะครับรุ่นนี้ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ เลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้เป็น เอ็ม ทู นะฮะแล้วก็มี การ์ดจอนะครับอันนี้หลายคนอาจจะ สงสัยใช่ไหมว่าในงบประมาณสัก สองหมื่น เนี่ยเซตอะไรได้บ้างนะครับการ์ดจอที่เข้ามาให้นะครับเป็น Gigabyte จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมการ์ดเริ่มต้นได้เลยนะสำหรับคนที่เล่นเกมแล้วงบประมาณจำกัดนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาทซึ่งก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้อยู่ราคาก็ไม่ได้สูงเกินไปนะแต่ว่าถ้าคุณมีงบประมาณถึง สองหมื่น เนี่ยคุณก็ไปเล่น หนึ่งหกหกศูนย์ หนึ่งหกหกศูนย์ Ti ได้เลยนะครับหรือว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ ก็ยังพอไหวนะครับ โอเค power supply นะครับเป็น เอ็กซ์ ดี Plus ด้วยนะฮะห้าร้อย วัตต์จาก Silverstone นะครับ เอส ที ห้าสิบ เอฟ นะครับแล้วก็มีเคส Tsunami Galaxy จี สิบสอง นั่นเองนะครับเคสข้างใสพัดลมสวยนะครับข้างในติดตั้งง่ายมีมาให้นะครับและสนนราคาทั้งหมดนะครับที่เขาเซ็ตมาให้ก็ตกอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นสเปคที่ดีราคาใช้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันก็เกินงบที่ตั้งไว้นิดหน่อยแต่คุณได้ตัวสเปคที่พร้อมสำหรับการใช้งานแล้วการเล่นเกมเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นสเปคที่ได้จากทาง Advice นะครับเขาจัดให้เลยนะฮะที่นี่เซียร์รังสิตชั้นสามครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับสเปคในราคา สองหมื่น บาทที่มันก็พาไปจัดสเปคมาในวันนี้กับร้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Advice Banana นะครับรวมไปถึง เอ ซี อี by ไอ ที City นั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละร้านเนี่ยก็จัดสเปคมาให้แบบเจ๋งๆเลยนะครับ งบประมาณอาจจะเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ คงไม่ใช่แค่ สองหมื่น บาทถ้วนๆนะ อาจจะ สองหมื่นห้าพัน อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ได้สเปคที่เรียกว่าใช้งานได้ทันที แล้วก็เล่นเกมได้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็คงต้องบอกว่าในเรื่องของสเปคนะครับ สรุปมาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น Core ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะฮะ แล้วก็ลงท้ายด้วยกับการ์ดจอที่เป็น หนึ่งศูนย์สามศูนย์ หรืออะไรอย่างนี้ จะมีบางรุ่นที่เป็น หนึ่งหกห้าศูนย์ ได้นะครับผม ก็แล้วแต่นะครับความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนะฮะ คุณจะเน้นไปที่ ซี พี ยู ก่อนเพื่อเน้นการใช้งานเป็นหลัก หรือถ้าจะเล่นเกมก็เลือกไปที่การ์ดจอก็ได้นะครับ แรมอยู่ที่ แปด กิกะไบต์ หรือ สิบหก กิกะไบต์ แต่เป็น ดี ดี อาร์ สี่ นะ คงต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่าถ้าจะเป็น ดี ดี อาร์ ห้า ตอนนี้คงจะยากมากๆเลย แล้วก็เมนบอร์ดที่ราคาที่เรียกว่า เรียกว่ากลางๆเนี่ยก็ยังพอพอหาได้แต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับคนที่จะประกอบคอม ซี พี ยู Intel เจน สิบสอง ในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าใครงบประมาณมากกว่านี้อย่างเช่น ห้าหมื่น บาท หกหมื่น บาทเนี่ยเดี๋ยวมินก็จะมีคลิปหนึ่งนะครับ อีกคลิปหนึ่งที่เอามาให้ดูกันในงบประมาณที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเล่นเกมได้แบบลื่นๆเลยนะครับ โอเค ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เอ็มก็แล้วก็ Channel NBS ด้วย ครั้งหน้ามีอะไรมาให้ดูแปลกๆกันนะติดตามชมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ